โนแอลดูนี่ ย่าทำโทรศัพท์ให้เรา โทรได้ไปจนถึงพระจันทร์พระอาทิตย์เลยนะ อืม เนี่ย
ของเราก็มี เนี่ย โทรศัพท์วิเศษของเธอโทรได้ไปแค่พระจันทร์พระอาทิตย์ แต่ของเราอะโทรไปคุยกับปู่ได้ถึงสวรรค์เลยนะ
อืม เธออยากขี้โม้โนแอล ปู่เจสันไปอยู่บนสวรรค์ตั้งนานแล้ว จะคุยกับเธอได้ยังไง
เธอไม่เชื่อเหรอ งั้นเดี๋ยวเราโทรไปคุยกับปู่ให้ดู ฮัลโหลปู่โนแอลเองนะจ๊ะ
ฮัลโหลว่ายังไงโนแอลลูก โอ้โหปู่กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย สบายดีไหมลูกหือ
สบายดีจ้า หนูคิดถึงปู่ทุกวันเลยนะ
ไหนไหนเราขอคุยกับปู่หน่อย เอามา ฮัลโหลปู่ นี่ Luda เองนะ อ้าวว่ายังไง Luda ลูก เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ปู่เจสันจริง ๆ ด้วย เราจำเสียงปู่ได้เฮ้ยเอาโนเอลเอาไป
ปู่งั้นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหนูโทรไปหาใหม่ คิดถึงปู่นะ
อ่า ได้ลูกได้ ว่างๆก็โทรหาปู่นะ อืม
ทีนี้เธอเชื่อเราหรือยังว่าโทรศัพท์เราอ่ะ มันวิเศษ
อืมเชื่อแล้วเชื่อแล้วโนเอล งั้นเราขอยืมโทรไปหาเฉาก๊วย หมาของเราที่มันตายไปแล้วได้ไหม
เธอจะโทรหาเฉาก๊วยได้ยังไงเฉาก๊วยมันเป็นหมาพูดไม่ได้นะลูด้า
จริงด้วยอ่ะ เราลืมไป
ลูด้าจะคุยกับหมาแล้ว